จากจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ดิ่งลงมาแบบน่าใจหายในเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ เกิดอะไรขึ้นกับราคา Bitcoin กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า อะไรคือสาเหตุเบื้องหลังของพายุที่สมบูรณ์แบบลูกนี้ ที่ถล่มตลาดคริปโตจนสะเทือนไปทั้งวงการเลยครับ คือถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ บรรยากาศตอนนั้นคือสดใสมาก ราคา Bitcoin นี่พุ่งไปทำสถิติสูงสุดตลอดกาลที่กว่า หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยครับ แต่แล้วเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ ในเวลาแป๊บเดียว ทุกอย่างกลับตาลปัตร ราคาดิ่งลงอย่างหนักมาก จนไปแตะจุดต่ำสุดที่แถวแถวสี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วทั้งตลาดเลยทีเดียว ตัวเลขนี้คิดเป็นการลดลงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คำถามสำคัญก็คือ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการเทขายครั้งใหญ่ขนาดนี้ คือมันไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนพายุหลาย ๆ ลูกที่ก่อตัวขึ้น แล้วพัดเข้ามาถล่มพร้อมกันพอดีเป๊ะ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย สาเหตุแรกเนี่ยต้องบอกว่ามันเริ่มจากข้างใน คือมาจากภายในตลาดคริปโตเองเลยครับ เป็นแรงเทขายจากผู้เล่นรายใหญ่ สอง กลุ่มที่เรียกว่าพร้อมใจกันกดปุ่มขายเลย และ สอง กลุ่มที่ว่านั้นก็คือ กลุ่มแรกเนี่ยคือรุ่นใหญ่ในวงการเลยครับ ที่เราเรียกกันว่า ผู้ถือระยะยาวหรือ long term holder ส่วนกลุ่มที่ สอง คือกองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ ครับ ซึ่งเป็นกองทุนที่เคยเป็นความหวังใหม่ของตลาด ที่ทำให้นักลงทุนทั่วไปเข้าถึง Bitcoin ได้ง่ายขึ้น สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือข้อมูลจาก Glassnode ที่ชี้ว่ากลุ่มผู้ถือระยะยาวเนี่ย บางคนถือ Bitcoin มานานกว่า ห้า ปี สิบ ปี เริ่มเทขายสินทรัพย์ออกมาในระดับที่เรียกว่ารุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ ก็เพื่อทำกำไรจากราคาที่พุ่งขึ้นไปก่อนหน้านี้นั่นเอง แล้วปริมาณที่เทขายออกมาสุทธิ ก็คือตัวเลขนี้แหละครับ สี่แสน Bitcoin ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเดือนเดียว โอ้โห เป็นจำนวนมหาศาลที่สร้างแรงกดดันให้ตลาดอย่างหนักเลยครับ เอาละครับ จากรุ่นเก่ามาดูฝั่งผู้เล่นหน้าใหม่กันบ้าง ในเวลาไล่เลี่ยกันเลย กองทุน อี ที เอฟ ที่เคยถูกคาดหวังว่าจะดึงดูดเงินทุนมหาศาลเข้ามาในตลาด กลับเจอสถานการณ์ตรงกันข้ามเลยครับ นั่นก็คือเงินทุนไหลออกอย่างหนัก กราฟนี้แสดงให้เห็นภาพได้ชัดเจนเลยครับ แค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ มีเงินทุนไหลออกจากกองทุน อี ที เอฟ ใหญ่ ๆ รวมกันเกือบ แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งแน่นอนว่ามันยิ่งซ้ำเติมแรงเทขายในตลาดให้รุนแรงขึ้นไปอีก ทีนี้จากแรงกดดันภายใน เราจะขยับมาดูอีกด้านของพายุลูกนี้กันบ้างครับ นั่นก็คือปัจจัยภายนอก เพราะไม่ใช่แค่โลกคริปโตเท่านั้นที่ปั่นป่วน แต่ภาพรวมเศรษฐกิจใหญ่ ๆ เอง ก็กำลังตั้งเค้าพายุลูกใหญ่อยู่เหมือนกัน คือในช่วงเวลานั้นตลาดการเงินทั่วโลกเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า risk off ครับ พูดง่ายๆก็คือ อารมณ์ตลาดตอนนั้นคือ ไม่เอาแล้วจ้า ไม่เสี่ยงดีกว่า พวกเขาก็เลยเริ่มเทขายสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงอย่างหุ้นเทค แล้วก็แน่นอนคริปโตเคอเรนซีเพื่อหันไปถือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่า แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลก เกิดความกังวลพร้อมกันขนาดนี้ คำตอบก็คือ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับทิศทางนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟดเนี่ยแหละครับ ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่การตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของพวกเขาเลย และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ข้อมูลจาก ซี เอ็ม อี FedWatch ทู แสดงให้เห็นว่าโอกาสที่ตลาดคาดว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมเนี้ยมันลดลงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันส่งสัญญาณชัดเจนเลยครับว่า ยุคเงินราคาถูกอาจจะยังไม่กลับมาง่ายๆ ทำให้นักลงทุนรีบเทขายสินทรัพย์เสี่ยงทิ้งทันที พอมีแรงขายจากข้างใน บวกกับแรงกดดันจากข้างนอกมารวมกัน มันก็เหมือนการจุดชนวนระเบิดลูกสุดท้ายเลยครับ ที่ทำให้การร่วงของราคากลายเป็นการถล่มอย่างรุนแรง หรือที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์โดมิโนนั่นเอง ปัญหาคือ ในช่วงเวลานั้น รากฐานของตลาดมันค่อนข้างเปราะบางครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ แรงซื้อมันหดหายไป ไม่มีเงินทุนใหม่ๆ ไหลเข้ามาช่วยพยุงราคาเลย พอมีคนเทขายหนักๆ ก็เลยไม่มีใครมารับของต่อนั่นเองครับ และพอราคาเริ่มร่วง มันก็ไปกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่าการล้างพอร์ต หรือ liquidation ครับ ก็คือการที่คนที่กู้เงินมาเทรดเนี่ย ถูกระบบบังคับขายสถานะของตัวเองทันที เพื่อป้องกันการขาดทุนไปมากกว่านี้ และการบังคับขายนี้เองที่ยิ่งซ้ำเติมให้ราคาดิ่งลงไปอีก เหมือนโดมิโนที่ล้มต่อกันไปเรื่อยๆ เลยครับ แล้วนี่คือมูลค่าของสถานะที่ถูกล้างพอร์ตไป ภายในเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กว่า สองจุดศูนย์สอง พันล้านดอลลาร์ครับ เป็นตัวเลขที่มหาศาล และแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของปฏิกิริยาลูกโซ่นี้ได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งความเจ็บปวดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับ Bitcoin นะครับ แต่กระจายไปทั่วทั้งตลาดคริปโตเลย ไม่ว่าจะเป็น Ethereum Solana และเหรียญอื่นๆ ก็โดนผลกระทบไปตามๆกัน คือเจ็บกันทั่วหน้าเลยครับ มาถึงตรงนี้หลายคนคงสงสัยว่า แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ การร่วงลงครั้งนี้มันคือจุดจบของตลาดกระทิง หรือเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของสิ่งใหม่ เรามาดูมุมมองของนักวิเคราะห์กันครับ แน่นอนครับว่าความเห็นก็แตกออกเป็นสองฝั่งชัดเจน ฝั่งหมีหรือ bear ก็จะมองว่า เฮ้ ระวังนะ ตลาดอาจจะยังไม่ถึงจุดต่ำสุดก็ได้ และอาจมีแนวโน้มที่จะลงไปได้อีก แต่ในขณะที่ฝั่งกระทิง หรือ bull กลับมองว่านี่เป็นการปรับฐานที่ดีต่อสุขภาพของตลาดเลย แล้วก็เป็นโอกาสทองสำหรับคนที่อยากจะเข้าสะสมของในราคาที่ถูกลง สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่ยังคงไม่มีใครตอบได้ก็คือ การร่วงลงอย่างรุนแรงของ Bitcoin ในครั้งนี้ เป็นเพียงการย่อตัวเพื่อสะสมพลัง ก่อนจะพุ่งทะยานขึ้นไปอีกครั้ง หรือว่ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตลาดขาลงรอบใหม่กันแน่ ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับผม